สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะและสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดศรีสะเกษค่ะเริ่มมีหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากฝนและน้ำที่ไหลทะลักมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูค่ะ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอภูสิงห์และอำเภอขุขันธ์ที่เป็นพื้นที่รับน้ำที่กำลังไหลออกมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูซึ่งจากการลงพื้นที่ผู้สื่อข่าวพบที่บริเวณบ้านสรุนตำบลห้วยใต้อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษมีมวลน้ำไหลมาท่วมพื้นที่เกษตรกรบ้านเรือนและถนนทางเข้าหมู่บ้านรวมไปถึงไหลท่วมไปจนถึงถนนทางหลวงหมายเลขสองสี่ส่วนที่บ้านนกยูงตำบลห้วยตึกชูอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษมีมวลน้ำที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยตึกชูไหลเข้าท่วมบ้านเรือนโรงเรียนถนนทางเข้าหมู่บ้านเบื้องต้นทางจังหวัดศรีสะเกษได้ให้ฝ่ายปกครองทุกภาคส่วนเข้าไปตรวจติดตามสภาพน้ำบริเวณถนนหมายเลขสองสี่และได้ประสานผู้อำนวยการแขวงทางหลวงศรีสะเกษที่หนึ่งมอบหมายเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและเตรียมการป้องกันในการช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งการเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นหากเกิดน้ำท่วมผิวจราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุรวมถึงให้ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจที่สามปภกำนันผู้ใหญ่บ้านชรบอปพรอสและประชาชนในพื้นที่ประสบน้ำท่วมร่วมกันดูแลและช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิดค่ะ